ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่บริการ Thanawat_Thai ครับผม เออคุณผู้ชมครับผมทนไม่ไหวแล้วไม่ได้เล่น ฟีฟาย นะเออก็ ฟีฟาย เป็นเกมแรกที่ผมเล่นแบบจริงจังและรู้จักเลยนะฮะ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมายังไงอะ ขอ จี เอ็ม เอาง่ายๆจะมา แจ้งแบแจ้งปลดแบนนะฮะว่าดูดิว่าเราจะได้หรือไม่ โอเค ก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปนะก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก TikTok ด้วยนะฮะ และผมยืมยืมคลิปใครมาก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม โอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย let's go ผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บของ Garena Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเคผมจะมาเข้าที่ แจ้งปัญหาถูกระงับการเข้าเกมนะเข้าเล่นนะฮะโอเคกดเข้าไป ก็นี่ผม ยังไม่ได้กรอกเลยนะฮะอีเมลติดต่อไปผมขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะฮะขอเซ็นเซอร์ไว้ด้วย อ้าวเฮ้ยไปกดผิดกดผิดกดผิด <laughs> เอาใหม่นะขอเซ็นเซอร์ใหม่ เซ็นเซอร์ โอเคพอมาถึงตรงนี้ผมขอ ขอพิมพ์บอกใน จี เอ็ม เลยนะครับอ่าผมจะพิมพ์ว่า ผมขอโทษ ขอโทษที่เล่น โปร ครับ ผม ก็ แป๊บนึงอาจจะพิมพ์ช้านะฮะเอา โอกาส อีก ครั้ง ได้ไหมครับ หมายเขียนถูกว่าน่าจะอย่างนี้มั้ง ครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เลือกรูปนะฮะ เราจะเอารูปเน็ตเล่นเน็ตนะแล้วก็ นี่อ่ะ ผมโดนแบนครับ จี เอ็ม ครับกดส่งไป ได้ป่าวได้ป่ะส่งส่งดิเร็วดิ เร็วสิครับ อ้าวทำไมค้างอ่ะ งั้นก็ขอเออ เอ้า เดี๋ยวผมส่งไปหลายรอบจัด เออก็ประมาณนี้นะผู้ชมครับอืม โอเคผู้ชมผมก็ต้องขอให้คลิปนี้ ไปถึง จี เอ็ม ด้วยนะครับว่าผมอยากเล่น ฟีฟาย จริงนะฮะ ก็ที่ผมเล่นโปรนั้นมันนานแล้วผม คือตอนนั้นยังเห่ออยู่ไงแบบเออกูเล่นกากอยากไปเล่นโปรมั่งอ่ะ เออเราก็ต้องหาหาโปรมาเล่นนะเออ พอเล่นไปเล่นมามาสนุกเออก็ลองไปฆ่าคนดูเยอะๆคราวนี้ก็ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นครับโดนแบนฮะ คือผมเล่นโปรก่อนอัปเดต อัปเดตล่าสุดนะฮะเออ ของซีซั่นที่แล้วอะเออผมเล่นตั้งแต่นานนานแล้วนะ ซีซั่นซีซั่นที่แล้วอะตอนนี้มันเข้ามาใหม่ผมเล่นตั้งแต่นั่นนะฮะ โอเคคุณผู้ชมก็คงเห็นสิว่าการเล่นโปรนี้มันจะโดนแบนอย่างนี้นี่เองแล้วเราจะมานึกที่หลังว่าเออกูเล่นโปรทำไมวะ ก็ต้องขอวอน คลิปนี้ให้ถึง จี เอ็ม ด้วยนะครับ ผมต้องขอโทษจากใจจริงเลยนะผม โอเคขอให้ถึง จี เอ็ม ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า โอเคไปละ